วันนี้นะครับครอบครัวของร็อกสตาร์ชื่อดังของเสกโลโซกับกานต์วิภากรนะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มีปัญหากันแล้วก็มีการเชิญตัวแฟนสาวของลูกชายเสกก็คือแฟนของน้องเสือเนี่ยมาออกรายการโหนกระแสแน่นอนครับว่ากลายเป็นประเด็นดราม่ายิ่งกว่าดราม่าอีกนะผมถึงขั้นต้องเข้าไปดูคุณหนุ่มกรรชัยไลฟ์สดต้องโทรไปคุยกันเลยนะว่าเป็นยังไงบ้างเบื้องลึกเบื้องหลังในรายการนอกรายการมันมีอะไรหรือเปล่าติดตามครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชรประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกรณีของครอบครัวล็อกสตาร์ชื่อดังนะใครๆก็รู้จักนะเสกโลโซไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเป็นพี่เสกโลโซเท่านั้นนะที่มีประเด็นใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยออกมาสนอกสนใจทั้งๆที่มันเป็นเรื่องขี้หมูลาขี้หมาแห้งมากเลยนะวันนี้นะครับใครที่เข้าไปติดตามจากในโหนกระแสมาแล้วนะมีหลายๆประเด็นที่น่าสนใจนะหนึ่งในประเด็นนั้นก็คือการต่อจิ๊กซอว์ขยายผลเพิ่มเติมไปในประเด็นที่ว่าคุณกานต์วิภากรเนี่ยที่เป็นเมียเสกเนี่ยแล้วก็เป็นแม่ของเสือซึ่งเป็นแฟนของคนที่จะไปดำเนินคดีเขาเนี่ยออกมาเปิดเผยว่าแฟนสาวเนี่ยเคยเป็นสาว sideline มาก่อนก็ไม่รู้ไปเอาข้อมูลมาจากไหนแต่ผมต้องบอกอย่างหนึ่งนะประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่คือพูดถึงขั้นว่าเป็นเด็กเสี่ยมีคนเลี้ยงดูเป็นประเด็นใหญ่มากเลยนะเพราะว่าเหมือนกับคุณกำลังจะไปบอกว่าผู้หญิงคนนึงเนี่ย ขายตัวขายบริการซึ่งในสังคมไทยต้องยอมรับตรงๆนะคนที่ทำอาชีพขายบริการเนี่ยจะถูกตราหน้าในสังคมไทยอ่ะคือไม่ได้ให้เกียรติไม่เหมือนกับในบางประเทศคือเมืองไทยเป็นอย่างนั้นทีนี้เป็นการที่ใช้คำพูดแบบนี้ผมต้องบอกอย่างหนึ่งนะไม่ใช่ครั้งแรกที่คุณกานต์ใช้ภาษาแบบนี้กับผู้หญิงคนอื่นก่อนหน้านี้นะครับคุณอีฟแม็กซิมภรรยาตามกฎหมายของคุณเสกโลโซคนก่อนหน้าที่จะมากลับมาจดทะเบียนสมรสเนี่ยก็ใช้คำพูดในลักษณะแบบนี้เหมือนกันแล้วตอนนั้นก็มีการไลฟ์สดออกไปใน Facebook ส่วนตัวซึ่งมีคน follow เยอะมากมีคนเข้ามาดูเยอะมากจนกระทั่งนำไปสู่การฟ้องร้องขึ้นศาลก็แพ้ทุกคดีศาลตัดสินว่าผิดหมดมันไม่ให้ถูกไม่ได้หรอกไปด่าคนอื่นว่าเขาเป็นกะหรี่อ่ะมันไม่ได้ไปบอกว่าคนอื่นขายตัวนี่ไม่ได้มันผิดเรื่องของหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาศาลสั่งลงโทษจำคุกแต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาในคดีที่1ศาลฎีกานะคดีที่2ศาลชั้นต้นไม่รอลงอาญาไม่รอลงอาญาในคดีที่2ของศาลชั้นต้นคดีอยู่ระหว่างการยื่นอุทธรณ์แล้ววันนี้ไปพูดถึงแฟนสาวของลูกชายว่าขายบริการว่าเป็นเด็กเสี่ยบ้างละจนเขาต้องเอาหลักฐานมาให้ดูว่าไม่ได้เป็นเด็กเสี่ยนะคะนี่บ้านรวยอยู่แล้วบ้านมีรถหรูอยู่แล้วอ่ะ เด็กเสียไม่เด็กเสียเนี่ยไม่รู้หรอกแต่เจ้าตัวเขาเอาเรื่องเว้ยมีประเด็นอยู่ที่ว่ามีการไปสืบสวนว่าผมนี่ต้องบอกอย่างหนึ่งนะผมก็อึ้งนะอึ้งตรงที่ว่าเฮ้ยเรื่องนี้ถึงขั้นว่าต้องไปสืบเป็นแบบตามสัญญาณ GPS เลยเหรอว่าใครอยู่ในขบวนการสร้างให้แฟนเสือเป็นสาวไซไลน์ผมก็เพิ่งเคยได้ยินภาษาแบบนี้นะเขาบอกเขาไปสืบมาว่าใครส่งดอกไม้มาให้ ใครให้เบอร์ให้นามบัตรนัดไปกินข้าวที่โรงแรมโอมีหมดเลยว่าใครอยู่ในขบวนการนี้บ้างซึ่งเขาบอกเขาจะดำเนินการถึงที่สุดเหมือนกันแต่ต้องส่วนตัวนะต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเพิ่งเคยเห็นว่ามันมีขบวนการไปปั้น sideline กันแบบนี้ด้วยแต่ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรนะทีนี้ครับเจ้าตัวเขาต้องติดใจอยู่แล้วครับมันเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียชื่อเสียงแน่นอนว่าต้องมีการดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดแน่แต่วันนี้นะครับสิ่งที่หลายๆคนพูดกันในรายการทีวีที่ออกไปสัมภาษณ์เนี่ยก็คืออ้าวทำไมพิธีกรไปเข้าข้างกานต์ไปเข้าข้างกานต์ก็คือเข้าข้างแม่ของน้องเสือที่นั่งตรงหน้าอยู่ในรายการคือเขาก็บอกอยู่คำเดียวนะครับจะไปบอกให้คนอื่นเขาด่าแม่ของลูกใช้คำว่าแม่ของเขาแม่ของน้องเสือต่อหน้าเขาเนี่ยมันไม่ได้อ่ะผมบอกอย่างหนึ่งนะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมในโลกทวิตเตอร์ถึงได้ไปด่ากานต์กันนักหนาแล้วก็มีการเปรียบเทียบว่าคดีที่พ่อแม่ที่จังหวัดตราดซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันก่อนเนี่ยเอาลูกไปทุบกับล้อรถยนต์จนเสียชีวิตเอามาเทียบกับคดีของกานต์เมียเสกเนี่ยว่าเหมือนกันบางครั้งพ่อแม่ไม่ได้ว่าจะดีกับลูกเสมอไปเอามาเทียบกันเลยนะซึ่งอย่างหนึ่งต้องบอกว่าด้วยความเป็นอันนั้นก็ส่วนอันนั้นแต่ด้วยความที่ว่าส่วนใหญ่วัฒนธรรมของประเทศไทยนะของคนไทยของสังคมไทยต่อให้แม่จะผิดจะบ้าหรือจะไม่ดียังไงเนี่ยลูกก็ไม่สามารถด่าแม่ได้คำว่าด่าที่ว่าเนี่ยหมายถึงด่าออกสื่อสาธารณะนะคุณด่ากันในบ้านคุณว่าแม่ในบ้านเต็มที่คุณแม่ก็นั่งร้องไห้แต่คุณกานต์จะร้องไหมหรือผมไม่รู้จะด่ากันไหมผมไม่รู้แต่การที่พูดออกสื่อสาธารณะมันทำให้คนอื่นเขามองว่าแม่ตัวเองไม่ดีสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณหนุ่มในแง่ของสื่อมวลชนนะถือว่าเป็นการรับผิดชอบต่อสังคมคือเป็นแบบอย่างให้เห็นว่าลูกต่อให้แม่เป็นยังไงก็ต้องพูดดีๆต้องมีความกตัญญูอ่ะต้องรู้คุณอ่ะแม้จะให้กำเนิดมาไม่ว่าผู้หญิงคนนี้จะคบไปอีกนานไม่นานต่อไปในอนาคตก็ต้องอยู่ด้วยกันแต่สิ่งที่สำคัญก็คือไม่ว่าวันเวลาจะเปลี่ยนไปขนาดไหนความเป็นแม่ก็ยังเป็นแม่อยู่และผมต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่ามีคนถามมาเหมือนกันว่าแล้วถ้ามันมีคดีแบบนี้มาเนี่ยทนายรณรงค์จะทำยังไงบ้างกับคดีลักษณะแบบนี้ผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าถามว่ามีไหมมีทุกปีอ่ะจะมีมากมีน้อยเท่านั้นเอง ไอ้คำว่ามีมากมีน้อยหมายความว่าเวลามีคนเข้ามาถามเรื่องเกี่ยวกับคดีครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องพ่อลูกแม่ลูกฟ้องร้องกันถ้าเป็นพ่อไม่มีปัญหาถ้าเป็นแม่ไม่มีปัญหาแต่ลูกต้องมีพฤติกรรมเนรคุณถึงจะฟ้องให้แต่ถ้าลูกอยากจะฟ้องพ่อผมไม่เอาออฟฟิศเราไม่ทำคดีพวกนี้เพราะว่าจะไปฟ้องยังไงอะกฎหมายเมืองไทยมันเป็นคดีอุทลุมเขาห้ามลูกเนี่ยฟ้องพ่อแม่แต่ส่วนหนึ่งแค่ยื่นฟ้องไปก็โดนศาลด่าแล้วคือสังคมไทยเป็นลักษณะแบบนี้จริงๆอะในเรื่องระหว่างคุณกานต์และลูกๆยังมีดีมแฟนของเสือในความเห็นของทนายรณรงค์คิดว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันจะจบยังไงผมบอกเลยนะถ้าดีมกับเสือยังเป็นแฟนกันอยู่จนถึงเวลาขึ้นศาลจบที่การไกล่เกลี่ยจบที่การไกล่เกลี่ยต่างคนต่างถอนฟ้องแน่นอนแต่ถ้าเกิดเขาแยกทางกันแล้วเขาเลิกกันแล้วเนี่ยผมว่าอันเนี้ยอยู่ที่อาจจะจบแบบ ไกล่เกลี่ยได้หรืออาจจะต้องให้เป็นคดีความแบบคุณอีฟแม็กซิมก็เป็นไปได้แต่ผมคิดว่าส่วนใหญ่แล้วคดีลักษณะแบบนี้จบที่การไกล่เกลี่ยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยทนายส่วนตัวของทั้งคุณกานต์ทั้งน้องดรีมเนี่ยมีการคุยกันแล้วมีการเจรจากันแล้วคิดว่าเดี๋ยวต้องจบได้ไม่น่ายากในเรื่องดราม่าของสังคมไทยการกระทำของลูกที่มาฟ้องแม่แบบนี้เนี่ยนับว่าเป็นเรื่องบาปบุญและถ้าพ่อหรือแม่ของเรามีการกระทำผิดจริงๆเราจะสามารถทำอย่างไรกับพ่อแม่ได้บ้างคือต้องบอกอย่างนึงนะพ่อแม่จะผิดจะถูกเนี่ยลูกก็ต้องอยู่เงียบๆนี่คือสังคมไทยคือสังคมไทยเป็นสังคมที่ยังเคารพบูชาพ่อแม่อยู่กฎหมายเองก็ยังมีกฎหมายห้ามฟ้องพ่อแม่คือในความผิดเรื่องหมิ่นประมาทความผิดต่อส่วนตัวห้ามฟ้องบิดามารดาโดยตรงต้องอาศัยผ่านทางอัยการ เท่านั้นนะ ในฐานะที่ทนายรณรงค์เป็นทนายความและเกิดการฟ้องร้องในครอบครัวแบบนี้ต้องทำอย่างไรและมีอะไรแนะนำไหมอย่างแรกที่ต้องแนะนำนะ คือหยุดให้สัมภาษณ์สื่อได้แล้วไปคุยกันหลังบ้านเงียบๆนู่น มีอะไรอะคุยกับแม่ไม่ได้คุยกับพ่อคุยกับพี่เสกอะแล้วให้พี่เสกคุยให้หรือพี่เสกคุยไม่ได้อีกก็ไปหาญาติผู้ใหญ่มาคุยให้นี่เป็นวิธีการแก้ปัญหาเลยแต่ไม่ใช่ออกมาพูดผ่านสื่อแบบนี้งั้นเละเหมือนกับสาวไส้ให้กากินนะเขาเห็นกันทั้งประเทศเลยเนี่ยเมื่อบ้านไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยสำหรับทุกคนเมื่อพ่อหรือแม่มีอาการทางจิตจนถึงขั้นไปทำร้ายร่างกายลูกเราจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างอันนี้เป็นกรณีการทำร้ายร่างกายนะกรณีทั่วๆไปนะเราไม่ได้พูดถึงครอบครัวเสกอย่างเดียวนะกรณีทั่วๆไปเนี่ยถ้ามันมีการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นเนี่ยลูกสามารถแจ้งตำรวจได้อยู่แล้วถ้าลูก กล้าแจ้งนะแต่การแจ้งตำรวจแจ้งพม.เนี่ยพม.เขาจะส่งเจ้าที่เข้ามาคุ้มครองดูแลให้พม.สามารถเอาเด็กไปเลี้ยงเองได้แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยลูกจะไม่กล้าแจ้งมักจะเป็นเพื่อนบ้านอย่างกรณีเด็กตายที่จังหวัดตราดก็มีความสงสัยมาจากเพื่อนบ้านไม่ใช่จากครอบครัวตัวเองไอ้ครอบครัวคนที่กระทำความผิดเนี่ยมักจะพยายามปกปิดแต่ว่าคนรอบข้างเนี่ยเขาสงสารเด็กเพราะงั้นนะจำไว้นะในคดีครอบครัวถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นซึ่งเรื่องนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นมาจากเรื่องทรัพย์สินระหว่างแม่กับลูกที่ฝากทรัพย์สินกันไว้แล้วปรากฏเอาคืนไม่ได้คำถามที่น่าสนใจก็คือคุณฝากกันไว้คุณต้องไปใช้สิทธิ์ทางศาลในการฟ้องร้องให้คือให้ฝากคือฝากมีหลักฐานอะไรไหมคุณกานต์เอามาเปิดดูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับส่วนใหญ่แล้วคดีลักษณะแบบนี้ต่อให้ขึ้นศาลมันก็จบที่การไกล่เกลี่ย มันไม่ควรต้องไปฟ้องศาลด้วยซ้ำนะครับในคดีลักษณะแบบนี้นะเอาแล้วนะครับถ้าใครนะครับมีคอมเมนต์อะไรบ้างก็คอมเมนต์กันไว้นะฮะถ้าชอบก็กดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้นะครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ